วันที่ 16 สิงหาคม รอยเตอร์และ AFP รายงานว่าเกิดเหตุระเบิดครั้งใหม่เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ที่ฐานทัพแห่งหนึ่งในดินแดนไครเมีย ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงสำคัญในการสนับสนุนการบุกยูเครนของรัสเซีย โดยที่มอสโกออกมาประณามว่านี่เป็นการก่อวินาศกรรม ขณะที่เคียฟแสดงออกเป็นนัยๆว่าตนคือผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ ขณะเดียวกัน ปูตินออกโรงกล่าวหาอเมริกาพยายามถ่วงเวลาให้สงครามยูเครนยืดเยื้อ รวมทั้งยังเล็งตั้งเป้าระบบแบบนาโต้ในเอเชียแปซิฟิก ภายหลังการยั่วยุที่วางแผนมาอย่างดี โดยการส่งเพโลซีไปเยือนไต้หวันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมรัสเซียออกคำแถลงว่าเหตุไฟไหม้เมื่อเวลา 6:15 น.ของวันอังคารที่ 16 สิงหาคมทำให้คลังกระสุนชั่วคราวแห่งหนึ่งในไครเมียระเบิด เรื่องนี้เป็นผลจากการก่อวินาศกรรม และส่งผลให้คลังจัดเก็บทางทหารใกล้หมู่บ้านดาซาคอยได้รับความเสียหายด้วย อีกทั้งยังทำให้สายไฟฟ้า โรงไฟฟ้า ทางรถไฟ และที่พักอาศัยของประชาชนจำนวนหนึ่งเสียหายเช่นกัน เซอร์เกย์ แอซิโยนอฟ ตัวแทนอาวุโสของมอสโกในแหลมไครเมียยืนยันว่ามีผู้บาดเจ็บ 2 คน การเดินรถไฟหยุดชะงัก และต้องอพยพประชาชนราว 2,000 คน ออกจากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้คลังกระสุนที่ระเบิด ด้านยูเครนส่งสัญญาณว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับระเบิดนี้ ซึ่งหากเป็นจริงจะเท่ากับว่าเคียฟมีศักยภาพใหม่ในการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย และอาจมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มของสงครามที่ยืดเยื้อมานาน 6 เดือน เนื่องจากคลังกระสุนที่ระเบิดล่าสุดอยู่เกินระยะการโจมตีของระบบจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ๆ ที่ตะวันตกเปิดเผยว่าจะส่งไปให้ยูเครน ทั้งนี้คาบสมุทรไครเมียในทะเลดำที่รัสเซียเข้ายึดจากยูเครนในปี 2014 และประกาศผนวกเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของแดนหมีขาวแล้วนั้น เป็นฐานทัพของกองเรือทะเลดำของรัสเซีย และมีชื่อเสียงในฐานะแหล่งพักผ่อนท่องเที่ยวฤดูร้อนของคนรัสเซียตั้งแต่ยุคพระเจ้าซาร์ สัปดาห์ที่แล้วก็เกิดเหตุระเบิดมาแล้วครั้งหนึ่ง ที่ฐานทัพอากาศทางชายฝั่งด้านตะวันตกของไครเมีย ซึ่งถึงแม้มอสโกจะระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่จากภาพถ่ายดาวเทียมของฝ่ายตะวันตกชี้ว่ามีเครื่องบินรบหลายลำของรัสเซียเสียหาย รวมทั้งการระเบิดยังทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ที่มองเห็นชัดในภาพถ่ายเหล่านี้ สำนักข่าว RIA ของรัสเซียรายงานว่าเหตุระเบิดในวันอังคารทำให้รถไฟโดยสาร 7 ขบวนล่าช้า และต้องระงับการเดินรถไฟทางเหนือของไครเมีย ซึ่งอาจส่งผลต่อความสามารถในการจัดส่งอาวุธให้กองกำลังรัสเซียในยูเครน ทางด้านยูเครนไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธความรับผิดชอบต่อเหตุระเบิดครั้งล่าสุดในไครเมียนี้อย่างเป็นทางการ แม้เจ้าหน้าที่หลายคนแสดงความดีใจอย่างเปิดเผย มิไคโลโปโดยักที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ทวิตข้อความว่าเหตุระเบิดในไครเมียเป็นเครื่องเตือนใจว่าไครเมียที่ถูกรัสเซียยึดครองไม่ได้หมายถึงทะเลดำ ภูเขา สันทนาการ และการท่องเที่ยว แต่เป็นเรื่องของการระเบิดคลังกระสุนและความเสี่ยงสูงที่ผู้รุกรานหรือหัวขโมยจะเสียชีวิต และสำทับล้อเลียนว่าเหตุระเบิดดังกล่าวเป็นการปฏิบัติการเพื่อทำให้เป็นเขตปลอดทหาร ซึ่งเป็นคำที่รัสเซียใช้เป็นคำข้ออ้างในการรุกรานยูเครน สำหรับสถานการณ์การสู้รบในที่อื่นๆ เหตุโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในแคว้นซาโปริเซียทางภาคใต้ของยูเครน ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันและกัน ยังคงได้รับความสนใจอย่างสูง ในวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม เซเลนสกี้ย้ำข้อกล่าวหาเดิมๆของฝ่ายยูเครนว่า รัสเซียใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดังกล่าว เป็นโล่ป้องกันเพื่อโจมตียูเครน และทำให้เกิดความเสี่ยงหายนะนิวเคลียร์ที่อาจเป็นอันตรายต่อภาคยุโรปทั้งหมด ผู้นำยูเครนยังเรียกร้องให้นานาชาติออกมาตรการ sanction ใหม่ต่อมอสโก ขณะที่เจ้าหน้าที่รัสเซียกล่าวหาว่ายูเครนเป็นฝ่ายโจมตีโรงไฟฟ้า ซึ่งฝ่ายรัสเซียยึดครองอยู่ อีกด้านหนึ่งเมื่อวันอังคาร ระหว่างพิธีการเปิดประชุมความมั่นคงในมอสโก ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศว่า สถานการณ์ในยูเครนฟ้องว่าอเมริกาพยายามยื้อเวลาความขัดแย้งในยูเครน ด้วยการให้การสนับสนุนรัฐบาลของเซเลนสกี้ และใช้ประชาชนยูเครนเป็นเครื่องมือในการทำสงคราม ประมุขเครมลินยังพาดพิงถึงข้อตกลงด้านความมั่นคงออคัส ระหว่างออสเตรเลีย อังกฤษ และอเมริกาว่า เป็นหลักฐานชี้ว่าวอชิงตันต้องการขยายระบบแบบนาโต้ในเอเชียแปซิฟิก ภายหลังการยั่วยุที่วางแผนมาอย่างดี โดยการส่ง nancypelosi ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐไปเยือนไต้หวัน ที่จีนถือเป็นดินแดนของตนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา